แต่งตัวหล่อๆอย่างพี่สิมันพอที่จะน่าดูสักหน่อยมายืนคุยกับพระธิดาของพระราชา นี่มันแต่งกายสกปรกโสมม รุ่นกระจอกอย่างนั้นมันไม่น่าจะมาคุยกับพระธิดาของกษัตริย์
แต่งั้นคุณสำคัญผิดแล้วค่ะ
ผิดยังไงเหรอจ้าเดือน
คุณรู้หรือเปล่าว่า ผู้ชายทั้งสามคนนั้น เดือนเป็นหนี้ความดีเป็นหนี้ชีวิตเขาค่ะ ก็ช่วยเหลือชีวิตของเดือนไว้
หมายความว่าไงเหรอ
อย่ารู้เลยค่ะ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันสายเกินแก้เสียแล้วรู้ไปก็เสียเวลา ว่าแต่คุณเลิศมาในวันนี้ ต้องการจะมาธุระอะไรบ้างหากไม่มีเรื่องจะคุยเดือนจะกลับที่พักแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งกลับน้องเดือน อย่าลืมว่าพี่มาพบเธอในวันนี้พี่มีเรื่องสำคัญจะมาพูดกับเธอ ไอ้พี่เนนดิกก็มากันพี่เนนดิกมาใส่ละคะ น้องงูดมีน่าจะตามพี่เลย น้องรู้หรือเปล่าว่าในจิตใจของเรามีแต่ความปรารถนา อยากจะยุ่งกูควันตาประดุจดังที่ว่ากูกับราตรี ไอ้ไม่รู้อะไรมาพูดตัวซ้ำนวนไรกูไม่รู้กวางสักเม็ดตัดรั่วผอมตัดรั่วผอมมัน
มีเรื่องอะไรเลยคะคุณเลิศ มีอะไรก็ว่าไปเลยค่ะเดือนไม่มีเวลานานพอเดือนจะกลับที่พักแล้วค่ะ
คืออย่างนี้จะเดือน การมาในวันนี้ต้องการจะมาระบายความจริงกับเดือน ให้เดือนรู้เสียทีเดือนจะว่าไงเหรอ
มีอะไรก็ว่าไปสิค่ะไม่ต้องอารัมพบทมันยาวเหยียดนักหรอก
คืออย่างนี้จ้ะ พี่มีความลับคับใจมานานแล้ว เดือนคงไม่โกรธพี่ถ้าพี่จะบอกความจริงกับเดือนนะ
ไม่โกรธแล้วค่ะว่าไปเลยค่ะ
คืออย่างนี้จะเดือน ตั้งแต่เหยียบย่างเขาอยู่ในรั้วราชวัง ของเด็ดพ่อเดือน ตั้งแต่วินาทีที่แรกพบน้องเดือนตั้งแต่ครั้งแรกที่สบตากันพี่หลงรักเดือนมันใจจะขาดแทบจะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว แต่พี่ไม่กล้าระบายความลับ วันนี้พี่จะมาบอกเดือนตรงๆว่าพี่อยากจะเข้าสู่ประตูวิวาห์กับเดือนเดือนจะว่าไงเหรอ ให้คำตอบพี่หน่อยได้ไหม
คุณเลิศ
ว่าไงหรือจะเดือน รังเกียจพี่หรือเปล่าตอบหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ค่ะ เฉพาะเดือนกับคุณเลิศนั้น เดือนไม่เคยคิดรังเกียจคุณเลยทุกๆกิริยาบถ แต่การที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ด้วยกันนั้นคุณเลิศขา
ว่าไงหรือจะเดือน
เดือนจะขอร้องค่ะ
ขอร้องแบบไหนหรือเดือน
คืออย่างนี้ให้คุณคิดดูสิคะว่า นับตั้งแต่ เด็ดพ่อได้เป็นพระสหายรัก ที่เป็นเกลอกันกับพ่อของคุณเลิศ เราก็มีสัมพันธ์ไมตรีดีด้วยกันฉันพี่ฉันน้อง ที่ถ้าหากว่าจะมาเป็นคู่ครองกันอย่างนี้มันจะไม่เหมาะกับมั้งค่ะ อย่าลืมว่าพ่อต่อพ่อก็เป็นพระสหายก็เป็นเกลอกันค่ะและลูกต่อลูกจะมารักกันเนี่ยมันไม่ดีแล้วค่ะ
นั่นเลยค่ะจริงค่ะฝ่ายยิ่งพูดถูกค่ะน้องเลิศอย่าอย่าคิดปนันแต่ค่ะไม่ดีค่ะ เอ๊ มันไม่เห็นจะแปลกอะไรนี่จ้าเดือนอย่าลืมว่าความรักมันไม่มีชาติ ความรักไม่มีพรมแดนขวางกัน ความรักไม่มีศาสนาแม้แต่ในป่าช้าก็มีความสุขถ้าก็มีคนรักใช่ไหมจ้าเดือน
แม้นแน่นอนที่สุดเลยครับ อย่าลืมมาคนรักกันได้นะครับ จริงๆรักกันได้ก็รักกันได้จริงแต่เฉพาะเราคุณเลิศอย่าคิดอย่างนั้นสิคะเดือนจะขอร้อง หากว่าต้องการจะให้เดือนคนนี้เป็นสมบัติของคุณเราทำบุญและอธิษฐานสมัยสิคะ
ทิฐานยังไงหรือจะเดือน
อธิษฐานใหม่ว่าหากชาติหน้ามีจริงแล้วให้เราเป็นของกันและกันในชาติหน้าสิคะ เฉพาะชาตินี้เดือนจะคิดจะว่าคุณคือพี่ชายที่น่ารักน่าเคารพคนหนึ่งของเดือน ได้ก็ให้คุณคิดจะว่าเดือนคนนี้เป็นน้องสาวที่น่ารักของคุณคนหนึ่งแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ตกลงไหมคะ นะคะ ตกลงนะคะ
เอ๊ไม่ได้นี่นา เธอพูดอย่างนี้แสดงว่าเธอปฏิเสธความรักของพี่โดยปริยายหรือสิ้นเชิง เดือนเธอไม่น่าจะปฏิเสธความรักของพี่เลยนะเดือนนะ เธอเคยได้ยินเคยรู้กิตติศัพท์ของพี่บ้างไหม ว่าไอ้เลิศคนนี้มันมีนิสัยยังไง
หมายความว่าไงเลยคะคุณเลิศ
ไม่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งนางใดในรั้วราชวังด้านนอก ลูกของขุนนางทั้งหมด หากผู้หญิงใดที่ไอ้เลิศมันต้องการจะขอความรักมันจะต้องขอทันทีและผู้หญิงคนนั้นจะต้องรับความรักของไอ้เลิศทันที หากผู้หญิงคนใดปฏิเสธความรักหรือไม่ยอมรับรักไอ้เลิศผู้หญิงคนนั้นอย่างน้อยจะต้องฉุด จะต้องฉุดกระชากมันตอนกลางวัน จะต้องข่มเหงน้ำใจมัน หรือว่าจะกระทำชำเรามัน เห็นไหมผู้หญิงแถวราชวังด้านนอกมันมีท้องมีไส้มากี่คนแล้วเพราะผู้หญิงปฏิเสธความรัก นี่มาเธออีกคนหนึ่งปฏิเสธความรักของพี่อีกเหรอ เดือนหรือเดือนต้องการจะให้เป็นอันตรายเหมือนผู้หญิงพวกนั้นกับเขาบ้าง ฮะน้องเดือน
แล้วจะอันตรายยังไงเลยคะคุณเลิศ แหมมันไส้ พูดสองคำทำเบ่งกันแล้ว เอาสิจ้าอันตรายยังไงก็เอาสิเชิญสิคะ อย่าลืมว่าอีเดือนมันลูกของพระราชาค่ะ แหมมันไส้ ผู้ชายอะไร นี่เหรอผู้ชายอกสามศอกมาเป็นกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนี้เหรอ คุณไม่น่าจะใช้วาจาอย่างนี้เลยคุณเลิศ จริงๆค่ะเดือนไม่เคยคิดว่าคุณจะกล้าพูดอย่างนี้ เข้ามาอยู่ภายใต้บุญญาบารมีของเด็จพ่อแทนที่คุณจะคิดตอบแทนสนองพระคุณท่าน คิดจะตีท้ายครัวคิดจะเคลมลูกสาวท่าน คิดจะมาจีบลูกสาวท่าน จิตใจคุณอย่างนี้แสดงว่าจิตใจของคุณมันต่ำช้าสารเลวต่ำที่สุดต่ำยิ่งกว่าสัตว์เลื้อยคลานค่ะ
เธอด่าพี่เหรอ
ก็ฟังเอาสิ แหมพูดสองคำที่อันตรายอย่างง้นอย่างนี้อย่างง้นอย่างนี้ก็เชิญเลยอย่า อีเดือนอยากจะรู้เหมือนกันว่าอันตรายที่เกิดจากคุณเลิศอ่ะมันหมายถึงอะไร ฮะ แหมดูผู้หญิงเป็นลูกเป็ดเป็นลูกไก่เป็นลูกสัตว์ไปเสียแล้วเหรอ ได้ดูผู้หญิงเป็นเครื่องเล่น และผู้ชายที่ดูผู้หญิงเป็นลูกสัตว์นั้นและผู้ชายคนนั้นมันเป็นสัตว์หรือมนุษย์
เธอด่าพี่เหรอ
ก็ฟังเอาสิ ไอ้ดิกก็เช่นเดียวกัน ก่อนนี้ยังชั่วหน่อยพอมาเดินตามหลังคุณเลิศเลวยิ่งกว่าหมาใต้ถุนน่ะ
ไปว่าเวอ เลิศ ไปว่าเวอ ไปก็ไป ไป ไปมามาทางนี้ วันนี้เธอด่าฉันนะเดือน เอาละเป็นทีของเธอว่างั้น วันหนึ่งละโอกาสจะต้องเป็นของฉันมั่งวันนี้ขวากไว้ก่อนเดือนพี่ไปแล้ว
มาเอากลับไปสิสิ ฝากไว้ทำไม ไอ้ผู้ชายชีกอผู้ชายผีผี พี่ขาพี่หูด
ใช่ละคะ
เราไม่ควรจะใช้วาจาหยาบคายอย่างนี้ มันเสียนิสัยค่ะแต่มันก็จำเป็น
แน่เลยค่ะพูดกับคนดีที่มีเหตุผลน้องก็พูดได้ด้วยเหตุผลพูดเพราะพูดน่าฟังค่ะแต่ถ้าพูดกับผู้ชายพี่พี่ปนีพูดดีๆมันไม่รู้เรื่องนี่ค่ะมันต้องด่ากับปนีเลยค่ะต่อต้าสมค่ะ คนเปรต แต่งแต่แต่ตัวเมาแต่แต่เหล้าข้าวแต่แต่บา กินเหล้ากินยาดื่มเบียร์ และแต่แต่จีบผู้หญิงงานการไม่ทำ ชาติเลวที่สุดค่ะ เอาเงินพอมันมาตะลุ่งเล่นค่ะ ตาแต่จับตาแต่ใจค่ะ บางวันเดินเดินเปล่าแห้งมันไข้หัวหลด ตีข้างหลังนั่นค่ะที่เปล่าลังเหลี่ยปองปองแตงแตงมันจะว่าได้ไม่ใช่ค่ะที่มันอัดเชฟไว้มันจะไปโรยค่ะมีแต่ด้านหนังสือพิมพ์กับใบขี้เล็กนี่ค่ะ เลวที่สุดใส่เสื้อผ้ารีดกลีบหยับหยับมันบาดมือแต่ในเปล่าไม่มีเลย งานการไม่ทำบาแต่ยิ่งตัดรั่วผอมันโรงโรงชึ่ง
อย่าไปประนามมันเลยค่ะผู้ชายชั่วอย่างนี้ประนามยังไงก็มันไม่มีใจเจ็บหรอกกลับกันดีกว่าพี่สายแล้วล่ะ
เชิญเลยค่ะกลับค่ะ
มาทางนี้ค่ะ คือเวลาการมันผ่านมา พระธิดากกลับ เวลาการบ้านมาที่ธิดากกลับนะนู่นะ มาประทับอยู่ปลางมาด นี่หรือปราสาทสี นึกแต่เรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้ บุญที่มีลอยมาช่วยละบา ชีวิตไม่มวยมอง คือปลากุลเขาเรามาคิดยิ่งเอ้ย พระคุณเขาเรามาคิดว่าในชีวิตนี้ชั่วหรือดีจะเด่นอยู่ ก็อยู่เป็นอนุสรณ์ แต่ชื่อลอยมาลอยไปก็จะไกลก่อนนะบ่าวนะ แต่นึกถึงตอนที่ยาบคาย กับเลิศชายกาลี เลิศจีบหยาบหยาบยิ่งทำเหมือนสิ่งเหมือนเสือแล้วหนู ปบนางเนื้อแล้วทำตา เหมือนเลิศจะขาปานี แต่นึกถึงลอยที่ไร ใจละเดือนเออที่ใจเดือนไม่ดีแล้วตั้งไว้ตีปลางมาดปลาซาดสอง วายาเรปลาซาดสอง
ราชธิดาของกษัตริย์วิ่งโผผวาเข้าไปสวมกอดผู้ชายนายลอย ในชีวิตไม่เคยกอดผู้ชายใด ทำให้จิตใจของเธอสั่นสะเทือนถึงส่วนลึก นึกนึกก็รู้สึกว่ามีอะไรควักตัวขึ้นมาอ่อนๆในจิตใจของนาง และแล้วคนชื่อลอยก็ลอยจากไปเสียแล้ว และแล้วหนุ่มสาวคู่นี้จะพบกันได้ใหม่เมื่อไหร่ที่ไหนหรือไม่ทำความเข้าใจกับขุนศึกกอแก้วต่อไปครับ อันดับต่อมา จะนำท่านมาสู่ราชวัง ไซบุรีประเทศในยามค่ำคืนนะ ตอนกลางวันนะครับ ราชธิดาดวงเดือนราชธิดาของกษัตริย์สุริยนต์และนางอุบลสวรรค์ ได้ด่าประนามหยามหน้าตราชื่อนายเลิศยังไม่มีชิ้นดี ยามนี้สมมุติว่าเป็นยามราตรี หรือยามรัตติกาล ของคืนวันเดียวกันนั้น ปรากฏว่าในพระแท่นบรรทมของพระราชา ประดับด้วยไฟ อันวิจิตรการตาสีแสงอันหลากสี ในรั้วราชวังด้านใน ทันใดนั้นปรากฏว่า มีเหล่าร้าย สองชีวิต ได้ปรากฏเรือนร่างขึ้นใน ความมืดสลัวสลัวเลือน สองชีวิตมันเข้ามาทำไม ในพระแท่นบรรทมของพระราชาสุริยนต์และพระนางอุบลสวรรค์ เข้ามาถึงในห้องนั้นดูมันว่ามันค้นหาอะไรชิ้นหนึ่งแยกย้ายกันค้นหาดู ดูเหมือนว่าเจ้าคนหนึ่ง ไปเจอของที่มันต้องการในที่เก็บ มันก็ดึงออกจากแหล่งเก็บ มันก็พาติดไม้ติดมือมันออกไป ออกมาจากห้องนั้น ของชิ้นนั้นคืออะไร มันพาไปทำไมพาไปเพื่ออะไร ยังให้เหตุผลกับท่านผู้ชมไม่ได้ รุ่งอรุณวันใหม่ พระราชาราชินีรู้เพียงว่าของมีค่าราคาควรเมืองได้หายสาบสูญจากแหล่งเก็บ และเหตุการณ์ในพระมหานครนี้จะเป็นไปยังไงในอนาคตทำความเข้าใจกับขุนศึกกอแก้วต่อไปครับ นำท่านมาสู่ราชวัง โพสุวรรณประเทศอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากสมเด็จพระนางฟ้าฝันราชินีพระองค์ที่สองของพระราชาได้หายลับสาบสูญ และในราตรีเดียวกันนั้นที่พระนางได้หนีหายจากรั้วราชวังก็ปรากฏว่ามีพระเพลิงเผาไหม้พระปรางของพระนางไหม้เป็นเถ้าเป็นถ่านเป็นจุณไปแล้ว ทำให้พระราชาต้องขบคิดพระราชาเทพสิทธิ์จึงเรียก ขุนพลคนสำคัญและนายกคนสำคัญคือท่านพญาพิชิตติดตามด้วยสันติบาลผู้หนึ่งเข้ามาพบ และจะปรารภกันเรื่องอะไรก็ทำความเข้าใจกันต่อไปเลยครับท่านผู้ชม
พระจอมวังนังคิดรู้สึกว่าพิตานัน เรื่องสีสวัสดิ์กว่าควัน ที่นางนั้นมาสู้นาย ส้นประไทยในเรื่องเครื่องระคาย โดนไปไรหรือแกลงนี้ นางเออจากปีไปจะเป็นตายไรดีพี่ไม่รู้
รู้ไม่ได้ว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหนสารทิศใด
ใช่แล้ว มากษัตริย์ท่าน
พ่อพญาพิชิต พอจะได้ ทราบวี่แววอะไรบ้างไหม เกี่ยวกับฟ้าขวัญพระน้องนางพระองค์ที่สองได้หายสาบสูญจากรั้วราชวังปฏิราตรีนั้น เรื่องที่สำคัญและผิดสังเกตอยู่เรื่องหนึ่งก็คือหลังจากเธอออกนอกราชวังไปประมาณสองหรือสามชั่วโมง หรือว่าเธอจะว่าจ้างใครเอาไว้ข้างหลังให้ทำการเผาพระปรางที่เคยประทับ รู้หรือเปล่าว่าพระปรางหลังนั้นราคาเป็นร้อยล้านทีเดียว แล้วก็มรดกตกทอดนี้เป็นสมบัติของทางการ หรือจะเป็นสมบัติส่วนพระมหากษัตริย์ ทำไมที่เธอต้องทำอย่างนั้นด้วย
อืมกราบไม่ได้พระยาค่ะพระมหากษัตริย์ท่าน ความความจริงแล้วเอ่อเอ่อพระแม่เจ้า ฟ้าขวัญไม่น่าจะทำเช่นนั้น เอ่อถึงจะโกรธเกลียดเคืองใครไม่พอพระทัยก็ควรจะหนีไปแต่ตัว
ใช่แล้ว
นั่นแหละพระยาค่ะ และจำเป็นด้วยเหรือเมื่อออกนอกราชวังไปแล้วต้องทำลายของหลวงของทางการหรือทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไม่ไม่ไม่ควรที่จะทำตนเป็นคนที่เลวร้ายอย่างนั้น ความจริง การทำแบบนี้มันมีความผิดติดตัวไปด้วยนี่เปล่า
ใช่ วันนี้ต้องการจะให้พ่อพญาพิชิตออกติดตามสืบหาฟ้าหาตัวให้พบนำกลับ เราต้องการจะสอบซักว่าทำไมที่ฟ้าขวัญมาเล่นแบบนี้กับเรา จะหนีไปก็ไม่ว่าทำไมต้องเผาผลาญพระปรางราคาเป็นร้อยร้อยล้านทำลายทรัพย์ ส่วนพระมหากษัตริย์
ใช่เพียงแต่งั้น ไอ้กว่าบาทไว้วางประไทยเถอะจะออกเดินทางสืบค้นหาตัวจนได้ แล้วจะนำกลับเข้าสู่ราชวังในเวลาอันสั้นจู่หรือในเวลาอันใกล้นี้เพียง
ดีแล้ว ถ้างั้นอย่าให้เสียเวลาออกทำการสืบตั้งแต่บัดนี้ โอ้ปวดกระบาลเหลือเกินอย่าขอตัวพักผ่อน
เชิญพระองค์ตามมา พระธยาศัยเถอะเวกา
ใช่เราจะเข้าพักผ่อนแล้ว
<laughs> นี่สันติบาลผู้หมู่
ว่าไงไม่ทราบครับเจ้านาย
แผนแผนการของข้ารับรองว่าสำเร็จ สำเร็จแน่ๆ เหตุการณ์ทั้งหมดพระราชาหารู้ไหมว่าพระปรางกูเป็นคนเผาเองอ่ะ <laughs> ในที่สุดความผิดติดตัวมันไป นี่ดูที่พระราชาได้เซ็นแล้ว เซ็นเป็นหนังสือสำคัญหากว่ากูไปเชิญตัวพระนางฟ้าขวัญไม่ยอมกลับ พระองค์ได้เซ็นให้จับจับตัวให้จนได้แล้วเราจะกลัวอะไรเราจะต้องเจอสักวันหนึ่งแล้วเราจะได้จับ จับแล้วจะมีการต่อสู้อะไรกันขึ้นเราฆ่ามันก็เลยจัดการยิงทิ้งหรือไม่จะหาวิธีการฆ่าแบบพรางอำพรางก็ดียังไงล่ะฮะเข้าใจไหมแผนการของข้า
โอ้เรียบร้อย คงจะสำเร็จทุกประการครับเจ้านาย
อืมอย่าลืมว่าแผนการของกูมันยิ่งใหญ่
ให้แผนการของท่านจะยิ่งใหญ่หรือไม่ยิ่งใหญ่นั้นผมไม่กล้ารับรองแต่แผ่นของลูกสาวท่านรับรองว่าแผ่นเบลเลอร์
เย็ดแม่ อย่าเสียเวลา ออกเดินทางสืบหาตัวราชินีพบที่ไหนจัดการฆ่ามันกูรางวัลให้มึงอย่างสวยทีเดียวมาทางนี้
เรียบมาร้อย พอรับสั่งเสด็จเตอเสด็จหรือข้าปราสาท ราชา ข้าปราสาท รับสั่งเสด็จกับพลางอย่างวิจิตร พระยาพิชิตเรียกตำรวจอย่างกวดขัน กระซิบว่าเราเอาไว้จริงต้องยิงมัน จะรางวัลง่ายงาม การนี้ได้ตามทำนอง และผ้ากันพันไพ่ตอนนี้ออกลาย ท่านพญาก็ดีเด่น นับว่าไม่เป็นซอง จะยกลูกสาวตนให้คนเห็น มันหลีกาว่าเป็นทองแล้วออกเมียงมองซีบ้าองค์ราณี วายาเด้อองค์ราณี